โยกปะโกติหิติอัปปมยัง การังการุนโตอติทุกขารานิ เขทังคโตโรกหิตายนาโท นะโม มหาการุณิกัสสะ ตังสา พระโลกนาถพระองค์ใด ทรงกระทำกรรมอันบุคคลอื่นกระทำได้ยาก ตลอดหลายโกฏกับอันนับประมาณไม่ได้ ผู้ถึงแล้วซึ่งความลำบากเพื่อประโยชน์แก่ชาวโลกทั้งหลาย ข้าพเจ้าขอนอบน้อมนมัสการพระ โลกนาถเจ้าพระองค์นั้นผู้ประกอบด้วยพระมหากรุณาธิคุณด้วยเสียงกล้าว ขอความสุข สวัสดีเจริญในธรรมจงมีแก่สาธุชนทุกคนทุกท่าน ก็คงจะมาต่อ เรื่องมงคลของเรานะ ก็คงจะฟังไปเรื่อยๆเรื่อยๆไม่รู้จะจบเมื่อไหร่นั่นแหละนะ ถ้ามีคนมาช่วยเทศก็ ให้พระที่ท่านช่วยเทศ ถ้าไม่มีเราก็ฟังมงคลนี่แหละเนาะมงคล ต้องเสกมงคลทุกวันทุกวันนะ ใจจะได้เจริญด้วยมงคลคาถา ซึ่งเป็น พระสูตรที่ต้อง ทนรอถึง12 ปีนะ ถึงจะได้ฟัง คาถามงคลเกิดขึ้นนี่ไม่ได้ฟังเลยนะต้องรอ พระสูตรอื่นนี่ก็ ไม่ได้กล่าวว่ามีการสนทนาใช้ระยะเวลานานขนาดนี้นะ ก็อยู่ในคาถาที่2อยู่นะ ปฏิรูปเทสวาโสจา บุเพ จากตาปุญญาตา อัตตสัมมาปณิธิจา เอตัมมังคารมุตตมัง การอยู่ในสถานที่อันสมควร การกระทำบุญไว้ในปางก่อน การตั้งตนไว้ชอบ ทำสามประการนี้เป็นมงคลอันสูงสุด ก็วันนี้ก็จะปรารภมงคล ข้อที่4ก็คือบุพเพจกตปุญญาตาต่อนะ บุพเพจกตปุญญาตาก็แปลว่า บุญที่บุคคลได้กระทำไว้แล้วในอดีตชาติ โดยปรารภพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้า และพระขีณาสพที่เป็นสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าทั้งหลาย และก็ได้ทำการสั่งสม ได้ทำอธิการคือกุศลกรรมอันยิ่งใหญ่ ที่ เป็นมูลแห่ง ความเจริญทั้งหลายก็เรียกว่ากุศลมูลที่หนาแน่นมาพอสมควรนะ จึงเป็นเหตุให้ได้การฟังธรรมและก็การบรรลุธรรม ตัวอย่าง เมื่อวานนี้อาตมาก็ เล่าถึงพระมหากัปปินะราชา ผู้ที่เป็นพระราชาแล้วก็ได้ยินคำว่าอะไรโยม พุทโธอุปโน ธัมโมอุปโน สังโฆอุปโน ได้ยินสามคำเลย ปิติท่วมทับจิตใจจนถึงขนาดสลบเลยนะไม่ทำอะไรนะ ฟื้นขึ้นมาไม่ได้สลบแบบ คนขาดสติทั่วไปแต่อันนี้ด้วยอำนาจของปิติแล้วก็ ปาโมกข์นะ ปิติปาโมกข์ และก็ฟังธัมโมสังโฆก็เหมือนกันและก็บูชา บรรณาการที่เรียกว่า ได้ยาก ด้วยทรัพย์ 300,000 นะ พุทโธก็ 100,000 ธัมโมก็ 100,000 สังโฆก็ 100,000 แต่ว่านางอโนชาเนี่ยผู้เป็น มเหสีนี่ได้ฟังเนี่ยบูชา 900,000 มากกว่าพระเจ้ามหากัปปินะ และทุกคนก็ได้ออกบวชและก็บรรลุธรรมหมดนะ วันนี้ก็จะนำเอาเรื่อง ของ บุคคลที่ ได้กระทำบุญไว้ในปางก่อน มาเล่าให้ฟังเหมือนกันนะ ท่านก็บอกว่าชื่อว่าบุคคลผู้ไม่ได้กระทำบุญเนี่ย เมื่อ จะได้วัตถุ ที่ถึงพร้อมด้วยอานุภาพ ถ้าไม่ได้ทำบุญไว้ในปางก่อนอย่างหนาแน่นไม่ได้สั่งสมอัธยาศัยไว้ ถึงจะได้วัตถุข้าวของที่มีอานุภาพมาก สามารถดลบันดาลในสิ่งที่ตัวเองปรารถนาทำกิจอย่างอื่นที่คนอื่นเขาทำไม่ได้ ก็ไม่ได้สุขหรอกได้ทุกข์อยู่ดีท่านบอกอย่างนั้นนะ ส่วนบุคคลผู้ที่มีบุญอันกระทำไว้แล้ว เมื่อได้วัตถุที่มีอานุภาพ ก็ย่อมได้รับความสุข เพราะฉะนั้นผู้ที่ไม่ได้ทำบุญไว้ ไม่อาจที่จะถือเอาแม้นสิริ ก็ดี ยศ คือความเป็นใหญ่ทั้งหลายนะ แม้นคนอื่นให้แล้ว ก็สิริยศก็มีนะบริวารยศก็มีสิริก็คือความเป็นใหญ่ก็มี ก็ไม่อาจที่จะถือเอาได้หรอกมีคนเอามาให้นะสิริก็ถือเอาไม่ได้ ส่วนบุคคลผู้ที่มีบุญทั้งหลาย ย่อมสามารถถือเอา แม้สิรินั้นได้สิรินั้นย่อมคบหาผู้มีบุญเท่านั้น ถ้าจะถามว่าสิริไปหาใคร สิริก็จะไปหาผู้ที่มีบุญ ผู้มีบุญทั้งหลายที่กระทำไปแล้วสิริย่อมหลั่งไปหาไหลไปหาเทไปหาไม่ไปหาคนไม่มีบุญหรอกชนพาลทั้งหลายไม่มีสิริหรอก เหมือนจะได้ใช่ไหม แต่พอกรรมปรากฏแล้วก็ไม่ได้ไม่มีสิริ ถึงจะมีทรัพย์ก็เศร้าหมองนะไม่มีสิริไม่ได้หมายถึงว่ามีทรัพย์แล้วมีสิรินะ เพราะฉะนั้นผู้ที่มีบุญที่กระทำไว้แล้วพึงทราบเถิดว่าเป็นมงคลอย่างแน่แท้ ในเรื่องนี้ ในอุทาหรณ์ใน เรื่องนี้ก็มีอยู่ดังนี้นะท่านก็บอกอย่างนี้นะ ในอดีตกาลมีพราหมณ์ผู้ที่เป็นพี่น้องกันอยู่4 คนอยู่ในเมืองพาราณสีนี่แหละ และก็ออกบวชเป็น ดาบสอยู่ในป่า ทำบรรณศาลาตามลำดับ อยู่ที่ ภูเขาหิมาลัยนะอยู่ที่ประเทศอินเดีย ภูเขาที่สูงที่สุดในโลกก็คือภูเขาหิมาลัยนี่แหละ อันเดียวกับภูเขาเอเวอเรสต์นะ ในชนทั้งหลายเหล่านั้นพี่ชาย ก็เป็นหัวหน้าของดาบส พอบวช รักษาศีลกันเป็นดาบสก็ทำกาละพอทำกาละแล้วก็ ไปเกิดเป็นท้าวสักกะนู่นอยู่ในชั้นไหนโยมท้าวสักกะ ดาวดึงส์นะ ชั้นที่เพียบพร้อมไปด้วยกามคุณมากที่สุดคือชั้นดาวดึงส์นี่แหละ ท้าวสักกะนั้นทรงทราบเหตุ นั้นแล้วโอ้เราเนี่ย เป็นดาบสแล้วก็เสียชีวิตมาเกิดเป็นท้าวสักกะแล้ว แล้วก็เลยเข้าไปหาหัวหน้าดาบสในวันนั้นเนี่ยนะ คงจะเป็นน้องชายของตนเนี่ยเป็นหัวหน้าดาบสของตน ก็ว่า นะแล้วก็ถามว่าท่านผู้เจริญท่านต้องการด้วยสิ่งใด ท่านปรารถนาสิ่งใดความประสงค์สิ่งใดของท่านมีอยู่ก็ บอกนะให้บอกเถิดนะ เข้าไปอุปถากดาบสว่าเป็นพี่น้องกัน ต่อมาท่านบอกว่าก็ดาบสนั้นพอดีเป็นโรคผอมเหลือง เป็นโรคผอมเหลืองปันดุโลโคเนี่ย คงจะกินไม่ได้ นะอาหารคงจะไม่ย่อยไม่สนิทนะ ถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยเขาจะแก้ไขยังไงโรคผอมเหลือง โยมทำยังไงถ้าเป็นโรคผอมเหลือง
ก็ไปหาหมอ
ทำยังไงโยมเด้อ
เพิ่มเลือด
นะบ้านเราก็ทำยังไง
จะไปหาหมอ
กินเกลือ ให้น้ำเกลือ ให้น้ำเกลือเนาะ ถ้าเป็นพระภิกษุพุทธเจ้าก็จะให้ฉันเนยใสเนยข้นน้ำมันน้ำผึ้ง ก็จะให้ฉันพวกนี้แหละจตุมัทุรสนะครับจตุมัทุรส โรคผอมเหลือง แต่ว่าดาบสเขาก็ ไม่ใช่แค่นั้นหรอกเพราะว่าผอมเหลืองมันก็เกี่ยวกับเรื่องของ ร่างกาย มันไม่ได้รับความอบอุ่นด้วย มันทนมันเจอความหนาวมากๆมันไม่ไหวเพราะว่าเลือดในร่างกายเป็นไง มันไม่พอ มันไม่พอ เลือดน้อยแล้วก็เลยบอกว่าข้าพเจ้า ความต้องการด้วยไฟมีนะต้องการไฟ ท้าวสักกะก็กล่าวว่าถ้าเกิดว่า ท่านพระคุณเจ้าทั้งหลายผู้เจริญเนี่ยต้องการไฟ ก็ให้เคาะ มีดเล่มนี้ ขวานเล่มนี้ด้วยมือเคาะ มีดก็ดีขวานก็ดีก็จะนำฟืนมาแล้วก็ก่อไฟให้เลยนะด้วยอานุภาพของท้าวสักกะ เมื่อกล่าวอย่างนี้เสร็จก็บอกกล่าวว่า ท่านก็ต้องกล่าวแบบนี้นะ ขวานนี้ต้องทำอย่างนี้ขวานนี้ต้องทำอย่างนี้ สั่งเลยนะ บอกว่ามีดก็ต้องไปผ่าฟืนขวานก็ต้องมีดก็ต้องไปตัดไม้ขวานก็ไปผ่าฟืน ต้องไปสั่งด้วย มีดนี้ก็จะทำตามขวานก็จะทำตาม ด้วยอานุภาพของท้าวสักกะเหมือนกัน กล่าวเสร็จแล้วก็ให้มีดให้ขวาน มีดขวาน นั้นก็สามารถที่จะ ไปตัดเอาพวกฟืนทั้งหลาย มาให้ได้ แล้วก็ทำกิจทั้งหมดให้ได้ ฤาษีนั้นก็ผาสุกด้วย มีดและก็ขวานนั่นแหละเพราะว่าอาศัย มีดขวานก็ได้ก่อกองไฟได้โดยง่ายตัวเองก็ไม่ต้องไป ตัดฟืนให้ลำบากนะ ต่อมาท้าวสักกะ เทวราชนั้นก็ได้เข้าไปหา ดาบสนั้นแม้ในครั้งที่สองนะก็ไปถามอย่างนั้นอีกนั่นแหละนะบอกว่า ความต้องการอะไรของท่านมีอยู่ ดาบสนั้นก็กล่าวว่าที่บรรณศาลานี้ มันมีทางช้างเดินอยู่ ช้างนี่จะเที่ยวมาเที่ยวไปเที่ยวมาเที่ยวไป และก็พากันถ่ายคูถถ่ายมูดลงในที่นี้แหละ เราเนี่ยก็ลำบากต้องไปคอยเกี่ยคูถเกี่ยมูดเก็บ โอ้มันไม่ใช่ธรรมดานะคูถช้างเนาะมันกองใหญ่หลายตัวหลายตัวเข้าก็ กว่าจะเก็บเสร็จเนี่ย ดาบสก็ไม่ได้ภาวนาพอดีแรงงานมันเยอะเกินนะเพราะว่าช้างนี่แหละ ความทุกข์ก็เลยเกิดขึ้นแก่เราเพราะอาศัยช้าง เราต้องการไล่ช้าง ท้าวสักกะก็เลยให้กลอง นะ ให้กองอันหนึ่งแก่ดาบสและก็บอกว่าท่านจงประหารหน้ากองนี้นะ แม้นปัจจามิตรของท่านทั้งหลายจะหนีไป แต่ถ้าท่านประหารกองอีกด้านนี้ เมตตาจิตก็จะเกิดขึ้น แม้นจตุรงคเสนาทั้งหลายก็จะมานะก็จะมีพวกสัตว์ทั้งหลายมาเป็นบริวารเรา พวกช้างพวกอะไรก็จะมาแวดล้อม คอยให้ความปลอดภัยอารักขาเหมือนกับบริวารชน ตีอีกด้านหนึ่งก็คือไล่ไปตีอีกด้านหนึ่งก็คือเรียกมานั่นแหละนะ ดาบสนั้นก็ตีกอง ด้านหนึ่งไปนะ ช้างนั้นก็ หนีไปนั่นแหละนะ ท้าวสักกะเมื่อให้กองอันหนึ่งแล้วก็เข้าไปหาครั้งที่สามอีกก็ถามอีก แม้นดาบสนั้นก็เป็นโรคผอมเหลืองเกิดขึ้นเห็นไหมได้ไฟแล้วก็ไม่หายนะ ยังไม่หายได้แค่ความอบอุ่นเฉย ดาบสนั้นก็กล่าวอีกบอกว่าข้าพเจ้าต้องการด้วยนมเปรี้ยว นมเปรี้ยวนะ นมเปรี้ยวก็คงจะพอช่วยได้ท้าวสักกะก็เลยให้หม้อนมส้มอันหนึ่งแก่ดาบสนั่นแหละ และก็บอกว่าถ้าท่านต้องการเมื่อไรก็ จงหมุนหม้อนี้ จงหมุนมาหมุนไปขยับมาขยับไปเดี๋ยว นมเปรี้ยวมันก็จะ ขึ้นมาเองเนาะโอ้จะได้อย่างนี้ดีเนาะ <laughs> อยู่บ้านเราไม่ต้องไปทำอะไรนะด้วยอานุภาพของท้าวสักกะเหมือนกันนะ ท่านบอกว่าท่านเนี่ย อย่าว่าแต่นมเปรี้ยวเลยแม้มหานาทีทั้งหลายก็จะไหลบากมานะฝนทั้งหลายก็จะตกหลั่งมาแม่น้ำทั้งหลายก็จะหลั่งมาให้ สามารถยัง ห่วงน้ำให้ตกได้ด้วยนะทำให้ฝนตกได้ด้วยนะมหาเมฆตั้งเขาได้ ห่วงน้ำก็จะไหลมาสามารถยึดเอาแม้แต่ความเป็นแห่งพระราชาเลยนะ แม้แต่พระราชาก็จะต้องให้ หลังจากนั้นมาเจ้ามีดก็ดีเจ้าขวานก็ดีนะ ก็ได้ทำกิจก่อไฟ นะแม้แต่ ช้างมาดาบสก็ประหารหน้ากองอีกด้านหนึ่งช้างก็หนีไป อยากจะเสวยนมส้มก็ แค่ ขยับหม้อหมุนหม้อ นมส้มก็มาแล้ว ในครั้งนั้นก็มีสุกรอยู่ตัวหนึ่งนะ เที่ยวไปอยู่ในหมู่บ้านเก่าบ้านร้าง ก็ไปเห็น ก้อนแก้วมณีที่ถึงพร้อมด้วยอานุภาพโอ้นะแก้วมณีนี่ก็ มีอานุภาพมากเหมือนกันนะ ก็เลย คาบเอาด้วยปาก นะพอคาบไปด้วยปากปุ๊บปรากฏว่าแก้วมณีเนี่ยก็คงจะเป็นอานุภาพที่ มีมากเหมือนกันนะเกิดขึ้นด้วยอำนาจของบุคคลผู้มีบุญสมัยก่อนนะ หมูตัวนี้ดันไปเจอพอดีบ้านร้างก็ด้วยนะ หมูนี้ก็เลยสามารถที่จะไปในอากาศได้ด้วยอานุภาพของก้อนแก้วมณีนั่นแหละ เนี่ยไปเห็นเกาะเกาะหนึ่งอยู่ที่ท่ามกลางมหาสมุทรก็เลยลงสู่เกาะนั่นแหละนะ ไปอาศัยอยู่ภายใต้ต้นมะเดื่อนะต้นหนึ่ง แล้วก็ สุกรนั้นก็วางก้อนแก้วมณีนั้นไว้เบื้องหน้าที่โคนต้นไม้ต้นหนึ่ง ในวันหนึ่งนะ แล้วก็เพ้อหลับไป พอดีมีบุรุษคนหนึ่งผู้ที่อาศัยอยู่ในแคว้นกาสีนี่แหละนะ ถูกพ่อแม่ไล่ออกจากบ้านคงไม่ทำการทำงานนะ กินกินเที่ยวเที่ยวนอนนอนสัมมาเลเทเมาเป็นวันพ่อแม่เอาไหมโยม พ่อแม่ยังไล่เลยนะไม่ต้องพูดถึงคนอื่น ก็เลยโอ้นะไม่มีที่ไหนจะไปละไปเป็นกรรมกรชาวเรือก็แล้วกันพอได้เลี้ยงชีพ เขาใช้อะไรก็ไปทำงานช่วยเขาไปขึ้นสู่เรือ พอมาถึงท่ามกลางมหาสมุทรปรากฏเรือนั้นแตก ไม่รู้จะเกาะอะไรเนาะเรือแตกแล้ว แผ่นกระดานอันเดียวก็เอาละ เกาะอะไรได้ก็รีบเกาะไว้ก่อนนะ ก็เลยเกาะแผ่นกระดาน เกาะมาเกาะไปแผ่นกระดานมันก็ลอยมาลอยไปไปถึงเกาะพอดีเลย เกาะที่ หมูนี่แหละอยู่ ก็เลยขึ้นสู่เกาะไปแสวงหาผลไม้ ในเกาะนั้นเนี่ยมูลพลาผลต่างๆเห็นหมูกำลังนอนหลับอยู่พอดีก็เลยค่อยๆย่องค่อยๆเข้าไปก็ไปถือเอาก้อนแก้วมณี แม้ก้อนแก้วมณีนั้นก็เป็นก้อนแก้วมณีที่เกิดด้วยบุญญาฤทธิ์ เป็นก้อนแก้วมณีที่มีอานุภาพ บุรุษนั้นก็สามารถที่จะขึ้นไปในอากาศได้ด้วยอานุภาพของแก้วมณีนั้น นั่งอยู่บนกิ่งต้น มะเดื่อ เที่ยวไปใน อากาศด้วยอานุภาพของแก้วมณีนั้นอยู่อย่างนี้แหละและก็อยู่ในที่นั้นแหละ ไปไหนก็ไม่กล้าไปไกลหรอกก็อยู่แต่ต้นมะเดื่อนั่นแหละนะ สำคัญว่าที่นี่เป็นที่อยู่ก็อยู่ตรงนี้แหละ และก็คิดว่าเนาะไอ้ตรงนี้มันก็มีหมูอยู่ตัวหนึ่งเนี่ย เราฆ่าหมูตัวนี้กินเนื้อมันแล้วก็ ไปที่อื่นดีกว่ามั้งเนาะ คิดมาคิดไปนะ ก็เลย หักกิ่งไม้กิ่งหนึ่งฟาดไปที่หัวของสุกรว่าสุกรมันนอนอยู่ใต้ต้น มะเดื่อนะ สุกรนั้นก็ตื่นขึ้นมาไม่เห็นก้อนแก้วมณีนะ แล้วก็เที่ยววิ่งมาวิ่งมาวิ่งไป สั่นเทิมอยู่โอ้ยเรามาด้วยอานุภาพแก้วมณีเนาะไม่มีแก้วมณีทำง่าย บุรุษนั้นก็เลยหัวเราะเลย เห็น หมูวิ่งผ่านมาผ่านไปก็เลยหัวเราะ สุกรนั้นก็แลขึ้นข้างบนเห็นบุรุษนั้นเข้า ก็เลยกระโดดชนต้นไม้นั้นด้วย หัวของตนนั่นแหละนะ ปรากฏว่าไง ปรากฏว่าตายเลยไปสู้ต้นไม้ได้ไงหมูเนาะ ชนต้นไม้ก็ตายแล้วคอหักตายเอง บุรุษนั้นก็ลงมาก็ก่อกองไฟย่างเนื้อเลยกิน เนื้อสุกรเสร็จแล้วก็ไปในอากาศด้วยอานุภาพของก้อนแก้วมณีไปถึง โน้นถึงป่าหิมวันแต่ประเทศถึงภูเขาหิมพานต์นะก็เห็นอาสมของดาบส แล้วก็ อยู่อาศัยอยู่ที่อาสมของดาบสหัวหน้านั่นแหละประมาณ2 วัน 3 วัน ก็เลยไปเหลือบเห็น ดาบสนี่ก่อไฟยังไงเนาะ ปกติทำอะไรก็ไปเห็นโอ้มันมีมีด มีขวานมีอานุภาพมากเนี่ยสามารถก่อไฟได้เองด้วย ผ่าฟืนได้เองด้วยเนี่ย และก็ เลยได้บอกอานุภาพแห่งแก้วมณีของตนนะ เอาไปแลกเนี่ยพูดง่ายๆอยากจะได้มีดได้ขวาน ก็เลยจะเอาแก้วมณีไปแลกก็เลยบอกว่าท่านผู้เจริญท่านถือเอาก้อนแก้วมณีนะแล้วก็จงให้มีดแล้วก็ขวานแก่กับผมนะ ท่านจะสามารถไปในอากาศได้นะบอกอย่างนี้นะ ดาบสก็ หลงเชื่อเหมือนกันนะ ดาบสก็อยากจะไปอากาศเหมือนกันนะมีดตัดฟืน ผ่าขวานได้ก็จริงแต่มันพาเราไปในอากาศได้ไหม ไม่ได้โอ้โหอยากไปเหมือนกันนะดาบส จริงๆถ้าทำฌานทำฤทธิ์ก็ไปได้แล้วใช่ไหม ก็เลยแลกนี่ ดาบสอยากไปในอากาศถือเอาแก้วมณีแล้วก็ให้มีดให้ขวานไป บุรุษนั้นพอได้มีดได้ขวานไปหน่อยหนึ่งความโลภมันเกิด อยากจะได้แก้วมณีคืน อยากจะได้แก้วมณีคืนก็เลยสั่งมีดขวานเลยนะไปเคาะไปตัดหัวดาบสแล้วก็นำแก้วมณีคืนมาซะ ปรากฏว่ามีดขวานก็ไปตัดศีรษะดาบสจริงๆใช่ไหม ตัดศีรษะเลย ทีนี้ บุรุษนั้นก็ วางมีดวางขวานไว้ในที่มิดชิดแล้วก็เข้าไปหาดาบส คนที่สองนะมันมีดาบสคนที่สองที่ ท้าวสักกะให้กอง ดาบสคนแรกให้ มีดให้ขวาน ดาบสคนที่สองให้กองดาบสคนที่สามให้หม้อ นมส้มมีทั้งหมดอยู่สามคนไม่ใช่ให้คนเดียวกัน ให้คนละคนก็เลยเข้าไปหาดาบสคนที่สอง แล้วก็อยู่นั่นแหละแล้วก็ไปแสดงอานุภาพ ไปเห็นอานุภาพของกลอง ก็ทำแบบเดิมนี่แหละนะไปพูดหลอกล่อเอาแก้วมณีไปแลกกอง นะแล้วก็ดาบสก็หลงเชื่อแล้วก็สั่งมีดขวานไปตัดศีรษะดาบส องค์ที่สองอีก แล้วก็เข้าไปหาองค์ที่สามก็ทำอย่างนี้อีกนะ ก็ไปเห็นอานุภาพของหม้อนมเปรี้ยวก็ ไปแลกเอาแก้วมณีไปแลกพอได้หม้อนมเปรี้ยวมาแล้วก็ให้ไปตัดศีรษะดาบสรูปที่สามอีก ถือเอา วัตถุที่มีอานุภาพมากแม้ทั้งหมดแล้วก็ไปในอากาศได้ เมื่อเป็นไปอยู่อย่างนั้น กำลังเหาะไปในอากาศนั่นแหละ ก็ไปลงอยู่ในที่ใกล้เมืองพาราณสี ไม่ไกลนะ ปรารถนาว่าโอ้โหเราเนี่ย ถ้าจะยึดเอาราชสมบัติมันไม่ใช่ยากเลยใช่ไหมมีวัตถุอานุภาพมากขนาดนี้เนี่ย ก็เลยส่งบุรุษส่งหนังสือไปในบุรุษคนหนึ่งไปบอกพระราชาพระเจ้าพาราณสีเลยนะ บอกว่า ท่านจะ ให้การรบกับเราหรือจะมอบราชสมบัติให้เราเลือกเอา จะรบหรือจะยกสมบัติให้ดีๆส่งเขียนหนังสือแล้วก็ส่งไปเลย พระราชาพอได้ฟังข่าวสารรับข่าวสารมาแล้วก็รับทราบอ่านนะ ก็คิดว่า โอ้บุรุษคนนี้เนี่ยก็มาคนเดียวเองนะ มาคนเดียวอยู่ทำไมกล้าหาญขนาดนี้ พระราชาก็เลยออกไปเลยคิดว่าเราจะไปจับโจร ก็เลย ขนราชบุรุษทั้งหลายออกไปด้วยเสนาหมู่ใหญ่ บุรุษนั้นก็ตีกลอง พอตีกลองปุ๊บเสนา ประกอบด้วยองค์สี่ก็พากันมาแวดล้อมบุรุษนั้น โอ้โหในอานุภาพของกองมากขนาดนี้สามารถเรียกกองทัพมามากขนาดนี้ มีแต่ อะไร พวก สัตว์ทั้งหลายมาแวดล้อม และก็ได้ปล่อย หม้อนมเปรี้ยว ได้หลังได้เคาะนะได้หมุนหม้อนมเปรี้ยวนั้นแล้วก็ปล่อยให้น้ำนมไหลไปท่วมทับ ทำให้พระราชาเนี่ยรู้ถึงอานุภาพของ หม้อนมเปรี้ยวด้วยเห็นอานุภาพของกองด้วยเห็นอานุภาพของ หม้อนมเปรี้ยวด้วยนะ และก็แม่น้ำทั้งหลายก็ไหลบ่ามา มหาชนทั้งหลายจมอยู่ในน้ำนมกลายเป็นน้ำนมเปรี้ยวหมดเลยนะแม่น้ำทั้งหลายที่ไหลบ่ามา และก็ไม่อาจที่จะข้ามว่ายข้ามไปได้ บุรุษนั้นก็เลยเคาะ มีดและก็ขวานและก็กล่าวว่าจงไปตัดศีรษะพระราชามาให้เราเถิด บุรุษ มีดก็ดีขวานก็ดีก็ ไปแล้วก็ไปตัดศีรษะมาแล้วก็มาวางแทบเท้า แม้ บุรุษคนหนึ่งไม่อาจที่จะยกอาวุธขึ้นมาต่อสู้ได้ บุรุษคนนั้น เป็นผู้ที่มีไพร่พลหมู่ใหญ่แวดล้อมแล้วก็เข้าไปสู่พระนคร อภิเษกตนเองเป็นพระราชา ก็เลยได้นามพระราชาว่าทธิวาหนะนะ อันนี้เป็น ที่มาของพระราชาพระนามว่าทธิวาหนะ ทั้งที่ได้อานุภาพมากนะแต่ก็ สุดท้ายก็ เบียดเบียนบุคคลอื่นเป็นอันมากก็คือฆ่าดาบสก็ดีฆ่ามหาชนก็ดีฆ่าพระราชาก็ดี แม้มีอานุภาพมากขนาดนี้แต่ก็ไม่สามารถที่จะยังประโยชน์ก็คือกุศลให้แก่ตน ท่านจึงบอกว่าบุคคลผู้ที่ไม่ได้มี บุญไว้ในปางก่อนก็ดีก็ ไม่อาจที่จะเสวย ความสุขได้ แต่ว่าบุรุษคนนี้เนี่ยที่เขา ได้เป็นพระราชาเนี่ย เนื่องจากว่าในอดีตเขามีบุญอยู่ นี่มีบุญสนับสนุน คนที่ไม่ได้มีบุญเลยได้สมบัติอันใหญ่นี้ไม่มีบุญมีใครบ้างโยม มีดาบส แล้วก็มี หมูตัวนั้นที่ได้แก้วมณี ได้แก้วมณีมาก็จริงนะแต่ว่าไม่ได้เสวยสมบัติใหญ่เนื่องจากว่าไม่มีบุญ บุญในอดีตไม่ได้ส่งผล ส่วนดาบสก็เหมือนกัน ดาบสเนี่ยมีสมบัติใหญ่แต่เพราะความโลภในอะไร
มีแก้วมณี
ความโลภในแก้วมณีก็เลยเสื่อมจากสมบัติ บุรุษคนนี้ก็เหมือนกัน เขามีบุญในอดีตส่งผลเขาก็เลยได้รับสมบัติขนาดนี้ แต่ว่าการขวนขวายของเขาเนี่ยก็ไม่ถูกเหมือนกันนะ ไม่ถูกเหมือนกันได้ไปเบียดเบียนคนอื่นมากมายเบียดเบียนดาบส สุดท้ายในอนาคตเขาก็ต้องได้รับวิบากไม่ดีเหมือนกันแต่เนื่องจากว่าบุญในอดีตส่งผลเขาก็เลยได้เป็นพระราชา พระนามว่าทัตถิวานะ อันนี้เป็นเรื่องราวความเป็นมาของ พระราชาพระองค์นี้ ก็แสดงถึงเรื่องของบุญในอดีตของแต่ละคน ไม่เท่ากัน ถึงจะได้วัตถุที่มีอานุภาพมากก็จริงอยู่นะ แต่ก็ไม่อาจที่จะรักษาได้ แต่ละคนแต่ละคนดูนะ หมูก็รักษาไม่ได้ดาบสก็ รักษาไม่ได้ บุรุษคนนี้ได้อาศัยบุญเก่าก็เลยได้เป็นพระราชา แต่ก็เสื่อมได้เหมือนกันเสื่อมได้เหมือนกันนะ ขออนุโมทนาเนาะ